ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เราอยู่กันใน Ragnarok Origin นะครับ เติมเงินถูกต้อง Elastic Shop นะครับ อ่าวันนี้จะมาแนะนำนะครับ การ์ดฟ้านะที่เพื่อนๆอาจจะแบบประมูลไม่ได้ อาจจะแบบรู้สึกรำคาญนิดนึง แต่ว่าวิธีนี้หมีจะบอกบอกว่ามันใช้เงินมากกว่าที่เราไปประมูลนะครับ แต่อย่างที่บอกคือ ถ้าเรามีเงินเซนนี่เยอะอะประมูลอะไรไม่ได้เลยมันก็เท่านั้นใช่ปะโดยหมีจะบอกว่าตั้งแต่วันแรกยันวันนี้นะหมีเพิ่งประมูลการ์ดได้แค่สองใบเพื่อนๆเชื่อไหม เพื่อนๆเป็นไงกันบ้าง ประมูลการ์ดกันได้ไหม ถ้าเกิดประมูลไม่ได้เลยหรือว่าได้ใบสองใบหรือว่าได้เยอะมาพิมพ์แชร์ใต้คอมเมนต์กันได้นะครับ จะได้รู้อ๋อมันมีคนไม่ไม่ได้การ์ดเหมือนหมีนี่หว่า ซึ่งวิธีการที่เราจะแลกการ์ดนะครับ ก็คือมาแลกกับ แอดนะครับนักฆ่าในตำนานนะครับ เจ้าเอ่อโกเบิร์กนะโกเบิร์กจะอยู่ที่เดี๋ยวหมีเปิดให้ดูนะครับ โกเบิร์ตเนี่ยมันจะอยู่ที่ฟอนเทล่าตรงขวากลางตรงจุดหมีเลยครับเห็นไหมอ่าตรงลูกศรหมีเนี่ยขวาตรงประมาณขวาบนเนี่ย พอเรามาหาตัวนี้เสร็จใช่ไหมมันจะมีบอกว่าอ้าวแลกการ์ดฟ้าหรือว่าแลกการ์ดพรีเมียมการ์ดเอ่อการ์ดบอสก็มี อ่าเดี๋ยวหมีจะให้ดูก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบหมดหวังสิ้นศรัทธาแล้วกับระบบประมูลนะ เห็นไหมมันจะมีแลกการ์ดอยู่สามระดับก็คือการ์ดเอ่อ วี ไอ พี เอ้ย เอ็ม วี พี วี ไอ พี ก็แย่แล้ว วี ไอ พี เนี่ยอีกเกมหนึ่งโทษนะฮะ เอ็ม วี พี เนี่ยเราสามารถที่จะเก็บเอ่อเศษการ์ด เศษจิ๊กซอว์ทองเนี่ยจากบอสเนี่ยสามารถสะสมได้ สองพันห้าร้อย แต่นี่หมีพูดจริงนะสายฟรีสายเติมน้องไม่ต้องไปเก็บหรอก เราสามารถเอาไอเนี้ยไปลงขายเป็นเพชรฟ้าได้นะสำหรับเพื่อนๆไม่รู้นะ อันนี้คือหมีบอกหลายคลิปแล้ว อันนี้พูดถึงผู้เล่นแบบสายฟรีสายเติมน้อยนะ ถ้าเกิดสายสุลต่านเนี่ยเขาเพชรฟ้าเขาเหลือๆแล้วเขาจะไม่ขายนะเขาจะเก็บให้ถึงสองพันห้าร้อยนะครับ โดยที่เจ้าโกเบิร์ตเนี่ยมันจะมีขาเอ่อมีแลกการ์ดฟ้าธรรมดาเห็นไหมหนึ่ง แล้วก็เป็นการ์ดฟ้าอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันจะใช้เศษอยู่ยี่สิบ ซึ่งส่วนใหญ่การ์ดพวกนี้มันก็เอาไปใช้อยู่แล้วอย่างสตูปอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าเลเวลมันต้องถึงด้วยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูการ์ดเลยเห็นป่ะถ้าเกิดเป็นการ์ดที่เอ่ออีกขั้นหนึ่งเนี่ยมันจะใช้ยี่สิบเศษ แต่อันนี้มีขอแนะนำให้แลกอันอันแรกครับอันแรกมันใช้ได้หลายอย่างมากกว่านะซึ่งถ้าเกิดหมีจะแลกจริงๆหมีคงแลกเจ้ากิ้งก่าเขียวเนี่ยครับเหตุผลเพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่าหมีได้ Hunter Trap แล้วการ์ดที่เจ้ากิ้งก่าเนี่ยพี่กิ้งก่าเนี่ยมันมันใส่เนี่ยมันบวก INT สามถูกไหม ซึ่งหมีก็เล่น Hunter Trap ซึ่งไงเอ่อพวก Wizard อะพวก Hunter พวก Hunter Trap ยังไงก็ต้องแลกไอ้ตัวนี้อยู่แล้วแต่ประเด็นคือเราไม่สามารถที่จะไปดึงประมูลได้เลยถูกไหมครับหมีพยายามดึงไอ้เจ้าเอ่อกิ้งก่าเนี่ยแทบทุกวันเลยนะวันละห้าวันละสิบครั้งแม่งก็ไม่ได้ทันที เพื่อนๆดูสายการเล่นเพื่อนๆครับว่าเพื่อนๆเล่นสายไหนอะอย่างซีรอมเนี่ยซีรอมส่วนใหญ่เขาจะไปเล่นในนี่ครับเอ่อ Hunter นี่สายนั่นนะอะไรนะ shooter sharpshooter เขาเขาจะใส่นี่กันเพราะว่ามันเน้นคี แล้วก็อีกใบหนึ่งโยกเยกโยกเยกนี่หมีอยากได้มากนะเพราะว่ามันบวกมากกว่าเจ้าหนู เจ้าหนูขาวเยอะนะครับแล้วก็เราสามารถเอาไปอัปเกรดเนี่ยถึงขั้นสิบห้าเห็นป่ะมันจะบวก P attack M attack เป็นเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันรวมกับ level สิบกับ level ห้าก็จะกลายเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเยอะมากนะสำหรับเอ่อสายเวท โกเลมนี่ก็ดีมากครับแต่ว่าอย่างที่บอกคือโกเลมเนี่ยถ้าเราอัพขั้นสุดเห็นป่ะมันจะบวก M attack กับ P attack เนี่ยอย่างละร้อยเลยซึ่งพวก Hunter Trap เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากครับ อ่าเพื่อนๆก็ดูการ์ดแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆต้องการอะไรอันนี้คือแค่หมีแนะนำคร่าวๆโดยส่วนตัวเดี๋ยวหมีคงจะแลกกิ้งก่าครับเพราะว่าโอ้โหเปิดยังไงก็ไม่ได้นะ อ่าส่วนวิธีหาจิ๊กซอว์ม่วงหาจากไหนใช่ไหมครับเพื่อนๆเข้ามาที่นี่เลยครับ เอ้ยกิจอันแรกเลยโทษที <laughs> ช่วงนี้เบอร์เบอร์นะอ่าให้เพื่อนๆซื้ออาหารอะไรอาหารอันที่สองครับเห็นปะ นี่ เจ้าลุงโกเมนเนี่ยอันนี้ครับอันที่สองเนี่ย เวลาเราซื้อเนี่ยถ้าเกิดสมมติเรามีขนมปังอยู่ข้างบนเนี่ยมันสามารถใช้ขนมปังซื้อได้ครับแต่ว่าปกติเนี่ยเราต้องใช้ สองพัน เซนนี่โดยที่เพื่อนๆส่วนใหญ่ที่เขาเปิดกันเนี่ยการ์ดหนึ่งอ่ะสิบใบใช่ปะ ใช้เงินอยู่ประมาณ หนึ่งแสนต้นๆแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปประมูลมันจะประมาณ ห้าหกหมื่น ก็คือเอาง่ายๆครับคือถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่ารีบก็มาเปิดแบบนี้ดีกว่าอย่างน้อยมันก็ยังมีความหวังที่ยังได้การ์ดถูกไหมแต่ก็เพื่อนๆอยากได้ถูกก็ไปประมูลแต่อย่างที่หมีบอกครับยากนะเอาเดี๋ยวมีเจ้าเอาขออนุญาตเปิดให้ดูแล้วกันนะครับตอนนี้หมีมีขนมปังอยู่เจ็ดนะมันมันเป็นขนมปังหรือเปล่าวะหรือตากูถั่ววะแป๊บนึงนะ รูมโคดเมนอ๋อมันเป็นบัตรคูปองกินอาหารฟรีโอ้โหกูก็ดูเป็นขนมปังไปได้นะอ่าเนี่ยครับหมีขออนุญาตซื้อเจ็ดดูที่ว่าได้เศษไหม โอ้โห จะมีบอกนิดนึงนะอ่ะได้เศษมาหนึ่งครับตอนรู้สึกหมีแอบไปเปิดเองได้หนึ่งตอนนี้ได้สองแล้วมีต้องหาทั้งหมดอีกแปดใบนะครับอ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ่ะเปิดเป็นหกเลขสวยแล้วกันปุ๊บ วันหนึ่งอ่ะมันจะรีขายวันหนึ่งคือเก้าสิบครั้งนะเพื่อนๆสามารถที่จะมาสะสมตรงนี้ได้อาจจะใช้เงินเซนนี่ มากกว่าการประมูลตลาดอย่างที่บอกมันก็ยังมีความหวังถูกไหม มันเหมือนจะความหวังลมๆแรงๆอ่ะเอาเดี๋ยวมีกดไปสิบนะครับ อ๋อคือตอนนี้เศษเราได้กี่อันแล้วเนี่ยแต่มันดีนะมันมันจะได้เศษหมวกอ่ะอันนี้ได้สองเลยนะอันนี้ดวงดีอยู่มันจะได้เศษหมวกด้วยนะครับมันจะได้เศษเอ้ยตะกี้หมีได้จิ๊กซอว์ด้วยนะแบบ เดี๋ยวขอดูดิ อ่ะตอนนี้หมีได้มาห้านะโอ้เหมือนจะดวงดีว่ะ คือการที่หมีอยากได้จริงๆคือไอเนี่ยครับเนี่ยแต่ว่าเลเวลมันต้องรอถึงแปดสิบห้าโอ้โหกว่านี้กูคงได้ไปแล้วมั้ง เจ้าการ์ดผีหวาดเนี่ยหมีเจ้าบอกบอกว่าเห็นไหมมันบวก M Attack เท่าไหร่เยอะมากนะสำหรับสายเวทเนี่ยวิสาดแม่งต้องใส่ทุกคนอยู่แล้วแล้วก็ Hunter Trap ถ้าไปปลดเลเวลสิบห้านี่นับได้บวกเท่าไหร่วะ สามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมแล้วก็บวกของการ์ดตัวเองก็อีกเปอร์เซ็นต์เป็น หกเปอร์เซ็นต์ บวก M Attack ห้าไม่ได้ไม่มันไม่น่ามีอะไรเยอะกว่าไอตัวนี้แหละ เพื่อนๆก็ดูการ์ดของตัวเองดีๆนะครับเพราะว่าแต่ละสายมันก็ใช้ต่างกันถูกไหมอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดต่อนะครับ อ่าตอนนี้หมีปลดกดไปตอนนี้ไปสามสิบแล้วนะครับอ่าคราวนี้เขายี่สิบไปเลยละกันเออให้มันรู้กันไปเลยกินอาหารให้มันรู้กันไปเลย ข้อดีเห็นป่ะมันจะได้เศษเหล็กด้วยเศษเหล็ก metal เนี่ยเราสามารถที่จะเอาเหล็กพวกนี้ไปแลกประดับสองรูได้ด้วยในราคาเอ่อมันใช้เศษเหล็กอยู่ประมาณสามร้อยนะครับ อ่าตอนนี้มีได้อีกสามตะกี้เอาอีกหกมันน่าจะปิด job ได้หรือยังวะนี่กูโดนไปเป็นแสนแล้วนะเนี่ยเกือบเกือบแสนแล้วนี่แปดหมื่นนะ เศษอีกสองไหมการ์ดโออีกหนึ่งครั้งหนึ่งครับใบเดียวก็พอแล้วมั้งแค่หนึ่งใช่ไหม เรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยครับเอานี่มีขอสามปิดปิดบัญชีดำไปเลยแล้วกันนะแค่หนึ่งเองโหแค่อันเดียวมันจะอะไรนักหนาวะ อาดะหมีได้ครบเรียบร้อยแล้วครับ เท่ากับว่าค่าเสียหายของหมีเนี่ยเท่าไหร่วะมีขอดูแป๊บนึงนะครับกี้ลืมมองเอ้ยกดผิดครับ binding ไม่ใช่ มาขอเปิดกาชาทีนึงครับเผื่อตอนอยากได้ Scale Walker มากชิบหายเอ้ยทองโอ้โหไม่เคยทองอ่ะไปแล้วงอน เท่ากับว่าถ้าค่าค่าเสียหายของหมีสิบเศษหมีใช้เป็นทั้งหมดหกสิบโอ้โหหกสิบก็เยอะเหมือนกันนะหมีโดนประมาณแสนแสนหนึ่งนะ ก็หลักปกติทั่วไปเลยครับเออหลักปกติทั่วไปนะ ตอนนี้เรากินอาหารไปหกสิบอันแล้วเห็นไหมโอ้โหเราก็เลยได้รางวัลปลดรางวัลที่สองเลยนะครับ อ่าได้น่องไก่เป็นแฟชั่นเอาไปใส่นะครับ ก็อันนี้เผื่อจะช่วยผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับว่าเฮ้ยโอ้โหแบบไม่มีความหวังเลยว่าดึงการ์ด แบบเพื่อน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 อารมณ์เป็นเหมือนหมีป่ะ ตอนเที่ยงใช่ป่ะการ์ดมันขึ้นมาห้าสิบอันกูต้องได้สบายอ่ะคิดเหมือนหมีไหมปรากฏว่าเลยว่าไอ้เหี้ยไม่เคยได้อ่ะ อ่ะเพื่อนๆดูการ์ดให้ดีนะเพราะว่าเวลาเราแลกทีเนี่ยเราเราต้องใช้เงินลงทุนหนึ่งหนึ่งประมาณหนึ่งแสนตำลึงนะครับเอ้ยหนึ่งแสน เซนนีนะเพราะนั้นอันนี้หมีไม่คิดมากเลยครับหมีคงเอาไอ้นี่นะเนี่ยเจ้าเอ่อกิ้งก่าเขียวนะอย่างอื่น แต่จริงๆหมีอยากได้อันนี้นะจริงๆอ่ะจริงๆอยากได้อยู่เพราะว่าโอ้โหอ c เซสซอรี่ตอนนี้ก็ไม่มีใส่เลยบวกอย่างละสิบ ที่เด็ดจริงจริงๆต้อง golem เว้ย golem นี่เด็ดของจริงเลย สำหรับสาย Hunter Trap นะ อ่ะเดี๋ยวขอดูการ์ด การ์ดขั้นฟ้าแบบ top หน่อยนะครับใช้ยี่สิบเศษนะเผื่อเราจะได้ไม่ต้องไอ้พวกนี้หมีมีหมดแล้วครบบินหมีก็มีครบแล้ว เฮ้ยกระต่ายนี่รู้เรื่องเลยว่ะเฮ้ยแต่มันบวกเลือดนะหมีไม่ได้อยากถึก โอ้โอเคครับถ้าอย่างนี้เอ่อยี่สิบนี่หมีไม่มีอะไรต้องเอาเลยครับหมีมีครบหมดแล้วนะ Phantom นี่มันใช้เศษอีกอย่างหนึ่งอ่ะโอเคครับตกลงเราดูเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็ดูดูให้ดีก่อนก่อนแลกด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเจ็บแน่นอนนะ <laughs> ถูกว่าเพราะว่าเราก็ใช้เงินเซนนี้ค่อนข้างเยอะมาเลยครับเจ้ากิ้งก่าน้อยเออฮือฉันขอเรียกนายโอ้โห ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ใส่การ์ดนะเพื่อนๆเอาไปฝากก็ได้เอ่อ attack ห้าถูกไหมครับ attack ห้าก็เยอะนะเว้ยเพื่อนๆ อ่าทีนี้หมีก็จะมีการ์ด เจ้ากิ้งก่าเขียวสมใจสักทีนะโอ้โหแบบ กูใส่ <laughs> เจ้าโฮสมาตั้งนานเลยนะนี่ INT บวกสามครับโอ้โห นี่ไอ้แม็กแฮกบวกห้าเลยนะเห็นปะ โอเคโอเควันนี้ฉันโอเคแล้วเออ อ่ะโอเคครับเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะที่แบบเออบางคนยังแบบอยากจะประมูลการ์ดไปได้สักทีนะก็อันนี้ก็คือพยายามหาทางออกให้แต่ว่าคือมันมีการ์ดฟ้าหมดครับแต่ว่าบางใบมันเลเวลสูงนะอย่าง Scale Archer ก็มี Scale Archer ก็มีนะเอ้ยไม่ใช่ Orc Archer เออเขาไปเล่นสาย เอ ดี แอล กันใส่ ใส่ประดับอะ เอ๊ะไปไหนวะ <laughs> อ๋อ Orc Archer อยู่นี่ อ่าอันแรกนะครับ Orc Archer ก็เผื่อเออสาย เอ ดี แอล หลายๆท่านที่แบบโอ้ยยังหาการ์ดไม่ได้ว่ะนี่ครับเห็นป่ะแต่ต้องเลเวลเจ็ดสิบห้านะก็อีกประมาณเก้าเวลเองนะ <laughs> Hunter Fire ก็ดีครับบวก Attack M Attack เยอะแล้วก็มันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือตอนที่เราปลดเลเวลสิบห้าเห็นไหมมันจะฟื้นฟูเปอร์เซ็นต์ เอช พี เราเยอะกว่าเวลาเราโจมตีทำให้เราวอตายยากนะบอทก็ดีไม่ต้องเสียยามันติดดีไหมก็ Knight หมีว่า Knight น่า Knight กับแอดน่าจะเอานะ เนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวหมีรอปลดแปดสิบห้าหมีคงมาแลกกันเนี้ยถ้าเกิดสมมุติหมีไม่สามารถที่จะเอ่อปลดได้นะครับไม่สามารถที่จะดึงในเอ่อตลาดประมูลได้นะครับอ่าเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยที่แบบเออบางคนยังแบบ ไม่มีหนทางเลยโอ้โหฉันประมูลเป็นชาติแล้วยังไงก็ไม่ได้ทีนะอ่าไงก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมเออ Ragnarok Origin อย่างมีความสุขนะครับแหมพี่แอดเขาหล่อจริงๆนะเนี่ยอ่า ขอขออยู่ข้างๆคนดังหน่อยวันนี้วันนี้วันนี้เขาแอดน่าจะดังนะเพราะว่าน่าจะมีคนมาแลกกับเขาเยอะแล้วโอ้ยนะมี Knight มาแลกแล้วมี Knight มาแลกแล้วเห็นไหม มามาหน่อยครับนี่โอ้โหมีมีมีเอสอยู่ตัวเดียวอ่ะไม่ได้มีอะไรเลย เอ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยมีอ๋อ อ่าไงก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับถ้าอยากให้หมีทำไกด์อะไรกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันนะครับผม